สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคได้เจริญบ้านพังสามซี่นะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะคะสวัสดีทั้งสองคนค่ะ
สวัสดีครับ
ที่มาจากเออวัวชนแดนใต้นะคะเชิญได้กันบ้านแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ชื่อตั้นครับ
น้องครับ
ค่ะมาจากขายโขนได้กันค่ะนี่
ไอ้
จะเมสารถครับ
จับเมสรถกับ
เจ้าแม่สล็อตนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ท่านโพครับ
การผู้ครับ
ทันโพหรือว่าโคโนตทองลายประกายเพชรนะคะทันโพนี่อายุกี่ปีล่ะคะ
หกปีได้
หกปีครับ
หกปีได้เขาเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ไม่กันครับ
ไม่ทราบ
ไม่ไม่ทราบทายาทที่ไหนชัดนะคะน้อง
ซื้อมาเมที่ลูกครับ ครับ
ครับ
ชนมากี่ครั้งละคะ
ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งเดียว
หนึ่งครั้งชนะได้มา
ชนะที่
ที่พังสามซี่นี้เลยนะคะ
สตูนี้ครับตามที่นี่ครับ
ครับ
กี่นาทีค่ะตอนนั้น
อ่า
ประมาณ
นาทีสองนาทีได้ครับ
ชนะโพ่งมานะคะ
ครับ
ครับ
ตัวนี้นะเเดินวัวกันวันกี่โลค่ะนี้
อืมได้โลห้าโลครับ
สี่ห้าโลได้
ประมาณสี่ห้าโลเหลือมเบ้าเหลือมพ่อนกันบ้างยัง
จะลืมเลยครับ
พอเหลือมเบ้าเหลือมพ่อนกันแล้วนะคะรอบนี้น้องทุกคูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
ครับ
กินดีครับ
กินดีครับ
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหนุ่ยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะควาน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวค่ะสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วในสายตาของทั้งสองคน
เก้าเก้าที่เปอร์เซ็นต์ได้ครับ
ตอนนี้ประมาณ เก้าสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ทะเลวันชนกันนะคะ
ครับ
ค่ะให้ฝากถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามกันได้เลยค่ะ
ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
ท่านผู้ครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์นะคะให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ
ครับ
ที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคโนตทองลายประกายเพชรหรือทันโพพบกับลังซาดยอดวิชาวันมีชัยลัวจอมพลเล็กนะคะคุณที่ทำการชนเป็นคู่ที่ห้าของรายการนะคะชิงเงินรางวัลกันที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะที่สนามชนโคได้เจริญบ้านพังสามซี่ในวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะโชคดีมีสุภาพเบลรับขายกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคได้เจริญบ้านพังสามซี่นะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนในวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะคะสวัสดีค่ะที่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะน้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ ชื่อน้องยะครับ
มาจากขายโขนไหนครับ
ใครโคนะว่าแกนน้องว่าครับ
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อลังชาติยอดวิชาวันมีใจหรือว่าจำพลเล็ก
โค หลังซาดยอดวิชาวันมีชัยหรือเจ้าจอมพลเล็กนะคะจอมพลเล็กอายุกี่ปีคะน้อง
ครับ ห้าหกปีครับ
หาถึงหกปีเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหม
จำไม่ได้ครับ
ไม่ทราบทายาทที่ไหนชัดนะคะน้องชนมากี่ครั้งแล้ว
ชุดมาหุ่นเดียวไปไหม
หนึ่งครั้งแพ้ไหมจากไหน
ไปยักตาลำ
มาจากฐานมีรัมกี่นาทีตอนนั้นที่แพ้
ครับ ที่บอกสิบเจ็ดนาทีประมาณนั้น
สิบหกสิบเจ็ดนาที
ครับ
รอบนี้ให้เขาแก้ตัวไหมนะคะเนื้อว่างล่าสุดนี่วางน้องมากี่นาทีละ
มัน ก็ว่างมาประมาณนั้นครับที่บอกสิบเจ็ด
ประมาณสิบหกสิบเจ็ดนาทีเหมือนกันนะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทในตัวนี้
ครับ จนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกวัวทุกคูกินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
ครับ กินดีครับแต่น้ำตกบอล
มีทำออนทำหน่วยบ้างนะคะพกพาความมั่นใจเมื่อกี้เปอร์เซ็นต์ควานรอบนี้
ครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเก้าจุดเก้า กันเลยนะคะวันชนก็เต็มร้อยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ผ้ามายุของได้กี่วันแล้วน้อง
ห้าหกวันเลยครับ
ห้าวันความเป็นอยู่โดยรวมของที่นี้เป็นยังไงบ้าง
การสบายดีแต่น้ำออกเจรกิจออกเรื่อยๆ
น้ำไม่ค่อย
น้ำไม่ค่อยแรงครับ
ไม่ค่อยแรงนะคะค่ะให้น้องฝากถึง
ครับ
เอฟ ซี หรือผู้ติดตามกันได้เลยค่ะ
ครับควักถึง เอฟ ซี แถวบ้านบูติมานเลยก็ส่งกำลังใจให้ ยำพลด้วยครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ
รอบนี้จอมพลเหล็กพร้อมแจ้งเกิดนะคะที่สมาชิกให้อยู่บนหน้าจอคือลังซาดยอดวิชาวันมีชัยหรือว่าจอมพลเหล็กพบกับโคโนตทองลายประกายเพชรหรือท่านโพนะคะคุณที่ทำการชนกันที่สนามชนโคอุดัยเจริญบ้านพังสามซี่นะคะเป็นคู่ที่ห้าในรายการนะคะชิงเงินรางวัลกันที่หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทที่สนามชนโคอุดัยเจริญนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยค่ะเบียร์รับขายกันค่ะน้องขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ